ฌานนั้นความหมายจริงๆก็คืออารมณ์ชิน คือมีอารมณ์ทรงอย่างนั้นเป็นปกติ สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ หนีนรก ตอนที่ 1 ยึดสังโยชน์ 3 ประการ ก่อนจะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ สาธุชนทุกท่านครับ การปฏิบัติตนเพื่อหนีนรกนั้น หลวงปู่ให้ยึดสังโยชน์ 3 ประการเป็นพื้นฐาน สังโยชน์ 3 ประการ คือ 1. สักกายทิฏฐิ 2. วิจิกิจฉา และ 3. สีลัพพตปรามาส สังโยชน์ 3 ประการนี้ สำหรับข้อที่ 1 คือ สักกายทิฏฐิ ตามแบบท่านอธิบายไว้ในหลักสูตรนักธรรมชั้นโท เป็นคำอธิบายถึงอารมณ์พระอรหันต์ ถ้าจะปฏิบัติกันตามลำดับแล้ว ต้องใช้อารมณ์ตามลำดับ คือใช้อารมณ์ขั้นต้น ขั้นกลาง และขั้นสูงสุด อารมณ์ขั้นต้นนั้น ให้ใช้อารมณ์แบบเบาๆ คือมีความรู้สึกตามธรรมดาว่า ชีวิตนี้ต้องตาย ไม่มีใครเลยในโลกนี้ ที่จะทรงชีวิตได้ตลอดกาลไปคู่กับฟ้าดิน ในที่สุดก็ต้องตายเหมือนกันหมด แต่ท่านให้ใช้อารมณ์ให้สั้นเข้า คือมีความรู้สึกไว้เสมอว่า ความตายไม่ใช่จะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ให้คิดว่าเราอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ จะได้ไม่ประมาทในชีวิต จะได้รีบรวบรัดปฏิบัติความดีไว้ การทำความดีหมายถึง พูดดี ทำดี คิดดี รวม 3 ดีนี้ ถ้ามีเป็นปกติ ประจำวัน เมื่อยังไม่ตาย ยังอยู่เป็นคนก็เป็นคนดี ถ้าตายเมื่อไร ตายแล้วท่านเรียกว่าเป็นผี ก็เป็นผีดี คือทิ้งความดีไว้ให้คนที่อยู่ข้างหลังบูชา อารมณ์ขั้นกลาง ท่านให้ทำความรู้สึกเป็นปกติว่า ร่างกายของคนและสัตว์ ตลอดจนวัตถุทุกชนิดเป็นของสกปรกทั้งหมด ร่างกายคนและสัตว์มีสิ่งที่น่ารังเกียจฝังอยู่ ก็คือ อุจจาระ ปัสสาวะ น้ำเลือด น้ำหนอง น้ำเหลือง เป็นต้น ทั้งหมดนี้ไม่มีใครบอกว่าเป็นของสะอาด แต่ก็มีประจำร่างกายทุกคน วัตถุต่างๆที่เราเห็นว่าเป็นของดี มีค่า ไม่ว่าอะไรทั้งหมด ถ้าไม่คอยทำความสะอาด เช็ด ล้างมัน ก็เกิดอาการสกปรก มีแต่ความมัวหมอง เป็นของที่ไม่พึงปรารถนา เมื่อมีความรู้สึกตามนี้ ก็พยายามทำอารมณ์ให้ทรงตัว จนเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายทั้งหมด ไม่ยึดถือว่าร่างกายใดเป็นที่น่ารัก น่าปรารถนา อารมณ์สูงสุด มีความรู้สึกตามนี้ คือมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย และร่างกายไม่มีในเรา มีอาการวางเฉยในร่างกายทุกประเภท เช่น อารมณ์ของพระอรหันต์ ที่กล่าวมาหลวงปู่อยากบอกให้รู้ถึงลักษณะของกายทิฏฐิเท่านั้น ความมุ่งหมายต้องการความรู้สึกเพียงแค่อารมณ์ขั้นต้นเท่านั้น เพราะมีอารมณ์เพียงขั้นต้นทุกคนก็พ้นอบายภูมิแล้ว คือถ้าจะมีการเกิดอีกอย่างช้าก็เป็นมนุษย์อีก7ชาติ อารมณ์เข้มแข็งอย่างกลางเกิดเป็นมนุษย์อีก3ชาติ ถ้าอารมณ์เข้มแข็งมาก เกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียว ต่างก็ไปนิพพานหมด จะมีการเกิดได้เพียงมนุษย์สลับกับเทวดาหรือพรหมเท่านั้น ไม่มีการลงอบายภูมิสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สี่ภูมินี้ไม่ลงไปอีก แม้บาปเก่าจะสั่งสมไว้เท่าไรก็ตามที บาปไม่มีโอกาสจะดึงลงอบายภูมิได้ เพราะบุญคือความดี มีกำลังเข้มแข็งกว่า แต่ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนทั้งสามข้อของสังโยชน์ ความจริงก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าตั้งใจทำจริง และคอยระวังไม่ให้พลั้งพลาด ใหม่ๆ อารมณ์เก่ายังเกาะใจ ก็อาจจะมีการพลาดพลั้งบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าระวังไว้เป็นปกติ ไม่เกิน3 เดือน อารมณ์ก็ทรงตัว ต่อไปนี้ก็จะยิ้มเยาะอบายภูมิได้สบาย บาปหมดหวังที่จะทวงหนี้ เอาไปชดใช้หนี้ในอบายภูมิอีกต่อไป มีทางเดียวคือเดินทางตรงไปนิพพาน การปฏิบัติสังโยชน์3 ประการครบ มีการปฏิบัติอยู่2ระดับ คือระดับอ่อนกับระดับเข้มข้น จะพูดถึงการปฏิบัติระดับอ่อนก่อน ระดับอ่อนนี้พ้นอำนาจบาปแล้ว ไม่ต้องกังวลจะไปตกนรกเป็นต้น คือท่านปฏิบัติกันอย่างนี้ 1. ตื่นขึ้นเช้ามืด มีความรู้สึกประจำอารมณ์ว่าเราอาจจะตายวันนี้ก็ได้ เราต้องรวบรัดปฏิบัติเฉพาะความดี ทำตนหนีความชั่ว 2. พิจารณาความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าด้วยปัญญา พิจารณาดูว่าท่านดีพอที่เราจะยอมรับนับถือไหม ถ้ามีปัญญาพิจารณาแล้วว่าดีพอ ก็จะยอมรับนับถือได้ ก็ตัดสินใจยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ และปฏิบัติตามคำแนะนำของท่าน สิ่งใดที่ท่านให้เราแล้ว เราไม่ทำ สิ่งใดที่ท่านแนะนำให้ทำ เราทำตามด้วยความเต็มใจ 3. สังโยชน์ข้อที่ 3 พยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ สำหรับฆราวาสก็มีศีลห้าเป็นหลักที่จะปฏิบัติ สรุปอารมณ์หนีนรก อารมณ์หรือการปฏิบัติตนหนีนรก จนนรกตามไม่ทัน ต่อไปทุกชาตินั้น มีอารมณ์โดยย่อดังนี้ 1. มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแน่ 2. ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า และ 3. ฆราวาสมีศีลห้าทรงอารมณ์เป็นปกติ ทั้งสามประการนี้เป็นอารมณ์ในขณะที่ปฏิบัติ เมื่ออารมณ์ทรงตัวแล้ว อารมณ์ที่ปักหลักมั่นคงอยู่กับใจจริงๆ ก็เหลือเพียงสองที่ท่านเรียกว่าองค์ ก็คือ 1. ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้ามั่นคงจริง และ 2. มีศีลห้าบริสุทธิ์ผุดผ่องจริง เพียงเท่านี้ นรกก็ดี เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานเราผ่านได้ ไม่ต้องไปอยู่หรือเกิดในเขตนี้อีกต่อไป ถ้าจะถามว่าบาปกรรมที่ทำแล้วไปอยู่ที่ไหน ก็ต้องตอบว่ายังอยู่ครบ แต่เอื้อมมือมาฉุดกระชากลากลงไปไม่ถึง เพราะกำลังบุญเพียงเท่านี้ มีกำลังสูงกว่าบาป บาปหมดโอกาสที่จะลงโทษต่อไป เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ หนีนรก ตอนที่ 1 ยึดสังโยชน์สามประการ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง